กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวลาว Studio คือเก่าเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดบุญนำพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนเช้าตอนหยังก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เนาะ บัดนี้ก็สิเว้าเรื่องมูลเรื่องมังแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ พอดีว่าทางบ่าวกุ้งเนาะ แล้วก็กับน้าบ่าว แล้วก็ลูกน้าบ่าวพี่น้องเอ้ย ก็คือส่วนของแม่ครับ ถ้าแม่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเหลือแต่ส่วนของซุมบ่าวกุ้งน้าบ่าวเพิ่นเนาะพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นสิแบ่งกันเนาะ หลังจากที่พ่อเฒ่าลาวเสีย หรือว่าตาเสียแล้วก็เพิ่นก็สิมีการแบ่งที่ดินที่ดอนพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าสมบัติหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ว่าทางเพิ่นมีหยังแหน่เนาะพี่น้อง โดยไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย โดย เนาะ ผู้เฒ่าเป็นสักขีพยานบ่
ถอดด้วยไหม
เชื่อมกันเขาจะเห็นในเพชร
เห็นก็แล้วก็เห็นแล้ว
อ้าว โอเค พี่น้องเอ้ย อ้าว สบายดีเด้อบ่าวกุ้ง
สบายดี
สบายดี สบายดีเนาะ น้าบ่าวพร้อม มีเรื่องอันคือที่เว้าเกริ่นไว้กินนี่แหละเนาะ เพิ่นสิแบ่งมูลแบ่งมังกันเนาะ สบายดีทางผู้เฒ่าเนาะ โดยเฒ่าดำเฒ่าผู้ สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ โดย อ้าว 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 ไป ลงมือเลยบาดนี้เนาะ เริ่มเว้ากันโลดบาดนี้
เห็นเบิด
ปาโธ่ โอ้ย คักแท้อันนี้เนาะ ปาโธ่ จีกขวกออกมาโลดนี่
มาปีกว่าเฒ่านาย
ใบตาดินเนาะ ใบตาดินขอบทองพี่น้องเอ้ย
ใบตาดินในเดิ่น คือเอานาเนาะ เอานาให้เพิ่นเบิด ข่อยเอาเดิ่น
เอาเดิ่นเบิด
เออ เอาเดิ่นเบิดผู้เดียว
เขาก็เอานาเบิด
เอาด้วงนะบ่าว เอานา บาดนี้ ดินเดิ่นนี่บ่ให้มาสอ มายุ่งเด้ ข่อยสิเฮ็ดหยังก็เรื่องของข่อย เออ บ่ให้ยุ่งเกี่ยวกัน
แล้วกัน
แล้วกัน
นามันบ่ได้เอา
นาข่อยบ่ได้เอา ให้เจ้า แล้วแต่เจ้า
นาพ่อแม่ซื้อให้
มันซื้อ นาแม่มันซื้อก็มอบให้เขาเบิด มันเอาเรานี่
แม่นเด้
เอาแล้วแต่ ก็แม่นก็ถือ
เอาเด้อนะบ่าว
กัน
แลกกันซะ
เปลี่ยนกัน
สิมาวนมาเวียนอีกบ่ได้เด้
แม่นแหละ จำไป
มูลของเจ้า เจ้าสิปันลูกเจ้าเท่าใด
ก็แล้วแต่
แล้วแต่เจ้า บ่ให้สอ
เออ
เดินนี่ของบักกุ้งผู้เดียว
เออ กับบักมิก กับบักมิก
บักกุ้งกับบักมิก เดิน
น้องมัน เอื้อยมันแหละ
น้องกับอ้าย
น้องกับอ้าย
บ่แม่นว่าสิมาวนมาเวียนอีกได๋ บ่ได้ได๋
บ่ได้แล้ว เพราะว่าใบอันนี้ก็อยู่นำโตเลย ถ้าแม่น ถ้าคนอื่นมาวนแล้วก็บ่ได้แล้ว เพราะว่า
ว่าสิทธิ์ของเฮาคนเดียวอยู่
แม่น มันเป็นสิทธิ์ของโตแล้วบัดนี้นะ
เออ
เอา
มีไม้มีตอก
ว่าจะขอแล้วไม่ว่า ไม่ว่าเราเลย ไม่ว่าได้ขอได้ลำนะฮะ บอกกันเด้ มันจะไปมันข่อยจะเอาลำ
ว่าสิขออยู่ ขอก่อน
ขอข่อยขอเถอะ นั่นน่ะ ขอ
มันยังบ่มา ว่าสิขอไม้นี่เนาะ กุ้งแล้วว่ะ
มอบใบตาดินให้เนาะ ก็คือแบบทางน้าบ่าวนี่ได้ส่วนนาเนาะ
แม่น
ก็คือแบบว่ามีเท่านั้นแหละพี่น้อง ก็บ่ได้อิหยังดอกเนาะ
บ่ได้มักยากดอก บ่ได้หลาย
มันสมบัติก็บ่ได้หลายดอก มีหน่อยเดียว ก็สิประมาณนี้เนาะ ก็มีแต่สิเอากองบุญลงไปแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยลงไปพุ้นแหละ วัดพุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย หลังจากที่เว้าเรื่องมูลเรื่องมังแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิเอากองบุญลงไปทางวัดพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถวายให้วัดอยู่แล้วเนาะ มีแต่หาค้อนมาต่อยอันนี้ออก ค้อนตีมีบ่ อันนี้เอาไว้ เอาบัดเฮาเอายกอันนี้ไปเอาวางไว้นี่ก็ได้นะ เอาวางไว้
เดี๋ยวเอาโนตอกมันจะมาไว้ใส่เด้ โนตอก เดี๋ยวนี่ก้อนนี้
มา นั่งที่อยู่กองบุญพร้อมอันนี้เนาะ เอาให้ทางวัด ไปวัดเลยบ่ได้เด้เนาะ โอ้ย ถอนออก มือถอนออกก็ได้ไหม
ໃສ່ສີ່ດອກ ໃຫ້ຕອກ
ໃສ່ພິລຶກແທ້ເນາະ. ດອກໃສ່ໄດ້ສະ
ອອກໄດ້ ອອກແລ້ວ ສີ່ດອກ ຕັ້ງສະໂລດ ໃສ່ຊອງກໍພໍແລ້ວ ຂ້າງໜຶ່ງ.
ຈ້າລາຍດອກໄມ້ແມ່
ບໍ່ໄດ້ໂພສບໍ່
ໂພສແລ້ວ ໂພສແລ້ວ ໂພສໂລດແລ້ວ.
ດີກວ່າໄປພຸ້ນ.
ໂພສໂລດເລີຍ. ເອົາມາ ເອົາມາລວມກັນ.
ກລ້ວຍ ມືການເພິ່ນນະ ແລ້ວນີ້ເພິ່ນບອກ ອັນນີ້ຄືບໍ່ເອົາເນາະ ເອົາໄປໃສ່ເພື່ອນ ແຕ່ວ່າໄວ້ໃນເງິນເພື່ອນນີ້
เนี่ยของวัดนะ
ຖອດເສົາອອກ ຖອດແຕ່ເສົາອອກ ຄຸມວຽນເກົ່າກໍໄດ້
ເສົາເພິ່ນນະເນາະ.
ເອົາມາວາງໄວ້ນີ້ຄືເກົ່າ.
ບໍ່ໄດ້ນະເອີຍ ຖອດມັນຫຼຸດເບິດເລີຍໄດ໋.
ຮະ?
ມັນຫຼຸດເລີຍໄດ໋.
ເອີ ກັນມ້າງໄວ້ຊີ້ ຊີ້ນໃຜຊີ້ນມັນນີ້.
ໂອ້ ຕອກເອົາ
ແລ້ວກໍເຈົ້າ
ກໍຈະໄປປະກອບເອງເລີຍ.
ຖືໄປໂລດ ຖືໄປ
ເອົາໄປໃສ່ບາດ
ເອົາໄປ
ເອົາ
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ມາເປັນມືກ້ອງໃຫ້ພໍ່ນ້ອງພອຍໄຊເພິ່ນ ປ້ານ້ອງພອຍໄຊຫຼິ້ນຢູ່ພຸ້ນ. ຕອນນີ້ກຳລັງຈະເອົາກອງບຸນໄປສົ່ງວັດ. ເອົ້າ ເອົ້າ ໂຕນີ້ ຕັດສາຍໄຟ.
ບໍ່ໄດ້ນະ ຕັ້ງຍ້ອນ.
ເອີ ແກະເອົາ ແກະໄດ້ເຄື່ອງ
ກໍຕ້ອງໄດ້ອຽງອອກຕິ.
ໂອ້ ໂຈມອອກໄປຊິ້ນອັນ ຊິ້ນໃຜຊິ້ນມັນໂລດ ແລ້ວໄປຂຶ້ນລົດ ຂອງແນວເພິ່ນບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນກໍລຽງເດ້ ເພິ່ນດອກ ເຮົາໄປມັນຄົບຊື່ໆ ຢ່າ
ຕ້ອງໄດ້ອຽງໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ໄປມັນຄົບໃຫ້ເດີ ໄປເຮັດເຮຍ.
ເອີ ເອົາໄປກອງໄວ້ຢູ່ລົດເຮົາຜູ້ເບິດ ໄວ້ຢູ່ກະບະລົດເຮົາຜູ້ດຽວດອກ. ນ້ຳບໍ່ໄດ້ດອກ ເອົາອອກມາລົດລຽງ.
ຕ້ອງເອົາອັນນັ້ນກ່ອນ ເອົາຕຽງໃສ່ແລ້ວກໍເອົາ
ເອົາຕຽງໃສ່
ແມ່ນແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາວາງໃສ່ໃນຕຽງຫັ້ນເດ້. ຝາກໂຕະ
ເອົາມາລາວແດ່ ລາວບໍ່ມີບຸນ.
ວາງໃສ່ປາກ.
ລຸງ ເມຍຈະຖາມຫາ
ມີຄົບ ຄືວ່າແລ້ວເນາະ ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນ.
ບັນຍາກາດຕອນແລ້ວງານເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວງານແຈກກໍຈະປະມານນີ້ ກອງບຸນໄປສົ່ງວັດ.
ມາ. ໂຄວິດບໍ່ຈັກ
ຂອງວັດນີ້
ວິດພໍດີ
ຈັບເອົານຳແລ້ວ
ຕົ້ນຄຸມຫຼຸດລົງມາພຽງໄດ້ເນາະ ເຂົາບໍ່ມີຄົນຈັບ.
ເອົາໃສ່ລົດໄປເລີຍໂລດ.
ເອົາໂຕະອັນນີ້ຄືເອົານີ້ ຢ່າງ
ກອງບຸນໜຶ່ງກອງກໍປະມານນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ກໍມີຄົບ. ຖ້າບາງຄົນເພິ່ນມີເງິນ ເພິ່ນກໍຈະແບບວ່າຊື້ເອົາເລີຍ.
ເອົາລົງໄປວັດ
ໄປວັດໂນນ
ໂນນ ວັດໂນນ
ຂອງວັດໃຫຍ່
ມີໝໍ້ແຫກ ແຕ່ກະໂປະມີຄົບເບິດ ຊະນະຊະນອນ ໝອນເສື່ອ ໄມ້ຄົງໄມ້ຄານ ມີຢູ່ດອກ ຕະກຽງກໍຍັງມີຢູ່ບໍ່? <laughs> ເຮີ້ຍ ຕະກຽງກໍມີບໍ່?
ຕົ້ນນະ ເອົາ
ວ່າດອກ ຕະກຽງກໍມີ
ຢູ່ໃນວັດອັນນີ້ນະ.
ເອົາໃນວັດໂນນກໍວັດໃຫຍ່ ເອົາລົງໄປສົ່ງວັດໃຫຍ່ ຢູ່ວັດໃຫຍ່
ວັດໃຫຍ່ ເອົາວັດໃຫຍ່ກໍລົງໄປສົ່ງວັດໃຫຍ່.
ເອົາຢູ່ໃນວັດໃຫຍ່ບໍ່ນີ້ນະ? ຕົ້ນອັນນີ້ນະ. ໂອ້ ໄປ ເອົາໄປ ເອົາລົງໄປໂລດແລ້ວ ຂີ່
ລົງໄປ
ລົດຈັກລົງໄປໂລດ.
ເອົາອອກມາເບິດ.
ໂອ້ ຫຼາຍເດ້.
ຄຽງກໍມີ.
ເອົາຄືຕົ້ນມັນຊິ
ຕົ້ນຫາໄປວັດໃຫຍ່ໄດ້ຕົ້ນຫຼອດຫາ
ອອກມາຕົ້ນຫຼອດ
ອັນຕົ້ນຫຼອດໃນມືເຮົາໄປວັດໃຫຍ່.
ລົງມາເລີຍ ເອົາລົງໝົດເລີຍນີ້.
โอ้ย โคกแล้วสิแตกเนาะ
มาโคกก็เอาไว้ เอาใส่ขู่หั้นเด้
ไอ้ขู่ แล้วมันแตก
พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง พี่น้องเอ้ย สิมุ่งหน้าไปวัดพุ้นแหละ แท้หลักธุง โอ้เด้ ก็เจ้าแบกไป วัดโนนพุ้นแหละพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กองบุญก็เต็มหลังรถเลยพี่น้อง เพราะว่ามีครบเลยได้พี่น้องเนาะ กองบุญกองหนึ่งนี่คือแบบมีทุกอย่างเลย เอาข้างในเลยบ่ อันใช้หญ้า
บ่ได้เนาะ ขนลงซะก่อนเนาะ ขนเอาออกก่อน
แม่น ขนออกก่อน ขนไปวางไว้พู้นก็ได้ ปอ พี่น้องเอ้ยเนาะ หอแจกนี่ใหญ่อีหลีเหรอนี่ สำเร็จเรียบร้อยได้พี่น้อง งามอลังการเลยพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดบุญเฉลิมฉลองบ่ดนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็เพิ่นจะเริ่มฉลองแล้วเนาะ อ๋อ งามอีหลีเหรอนี่เนาะ ป้า พี่น้อง คักอีหลีนี่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย อ่ะ เนาะ ขนไปเบิดโลด ไปจังอันนี้ลง
ว่ามันยกเตียงเลยบาดนี้
ฮะ
ยกเตียงเลย เอาอันพวกข้างขาวไปแล้ว
อ๋อ สิมี เดี๋ยวขอขึ้นไปทางบนก่อนซะ อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เอาลงแล้วพี่น้อง
เปลี่ยนกัน
แท้ เอาไว้ใช้จั่ว จั่ว อ๋อ
เอานี่แหละ เอาเครื่องขึ้นมาเลย จัดการให้มันนะ
เอาต้นออกพี่น้องเนาะ
เอาไปพักแล้วเราจะได้หาบน้ำเด้อ
รุ่นใหม่ต้องใช้น้ำประปาเลยเนี่ย
บ่ใช่น้ำประปา
น้ำประปา
จะหาน้ำหาน้ำได้ปะ
ต้นใส่ยากเนาะตัวนี้
หล่นแล้วออกแล้ว หยิบใส่น้ำแล้ว หยิบใส่หัวแล้วมาลง
หยิบใส่หัวอะไรไว้ บ่มีดอก อยู่ในวัด บาปแล้วในวัด <laughs>
เอามาชมเชย
เออ ใช้หม้อนึ่งนะ
หม้อนึ่ง
มีแล้ว
มีแล้ว หม้อนึ่งก็มีแล้วเนาะ นี่เด้ในหม้อนึ่งไหม ไป มีพอดีเลย อันนั้นก็อยู่ในหั่น โต
ไม้อะไรอยู่ไส
กิโล
ฮะ ว่าไม้ที่เขาตีเทียนอยู่ไส
เด้
เออ นี่ เอาไว้ เอาไว้นี่แหละ เพิ่นสิหามาเฮ็ด
ปกติแบบนี้นี่เขา
อ่ะ ครบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาลงเรียบร้อยเนาะ พี่น้องเอ้ย โดย ตอนนี้สิฝังเสาธงเนาะพี่น้อง อ๋อ มีอิหยังแนะนำนี่นะ มีอาหารการกินบ่ อ๋อ มีซี้น มีหยังเนาะ
มีเงินพร้อม
มีเงินพร้อม ฝังเสาธงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ เมื่อกี้กอกยา มีครบ มะกล้วย ห่อข้าวต้ม
หลาย หม่องข้างหน้าไอ้แพ้นี่ก็มีดินจี รถจกทางก็เป็นแท่นเป็นแท่นก็เป็นจี
ทางเมืองไหนมี
อ๋อ หดเสาธง ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าติ สุด
เอ้า ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเลย เอาเลย
เป็นเทวบุตรเทวดา
อ่ะ โอเคนะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเด้อ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีเบิดสุขุทุกคน ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง